สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป.2 นะคะนักเรียน วันนี้ เราก็จะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนตอนที่ 2 ต่อนะคะนักเรียน ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาก่อนนะคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่ครูเล็กได้ ให้นักเรียนทำใบงานวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 27 นะคะนักเรียน ก่อนอื่นเปิดหนังสือคณิตศาสตร์หน้า 27 พร้อมกันเลยนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่า เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 12 ข้อ นะคะ มาดูตามนี้นะคะนักเรียน ให้นักเรียนดูแต่ละข้อเลยนะคะ ที่ครูเฉลยไป ลองดูสิคะนักเรียน ทำถูกต้องไหมคะ ถ้าทำถูกต้องแสดงว่านักเรียน เริ่มเข้าใจและพอจะเข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 28 นะคะ เรามาทดสอบความเข้าใจกันก่อนค่ะนักเรียน ตรวจสอบความเข้าใจ เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า ลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้ทำลงในหนังสือเลยนะคะนักเรียนทำพร้อมไปกับครูเลยค่ะนักเรียน ข้อที่ 1 61 กับ 703 ข้อที่ 2 418 กับ 19 ข้อที่ 3 900 กับ 79 ข้อที่ 4 979 กับ 1,000 ข้อที่ 5 146 กับ 54 ข้อที่ 6 70 กับ 700 ข้อที่ 7 49 กับ 310 ข้อที่ 8 999 กับ 99 เติมลงไปเลยนะคะนักเรียน มาดูข้างล่างนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การเปรียบเทียบจำนวน2จำนวน ที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าค่ะนักเรียน ทำกันเสร็จหรือยังคะนักเรียน ถ้าทำเสร็จแล้ว เรามาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะนักเรียน เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า ข้อที่ 1 61 น้อยกว่า 703 ข้อที่ 2 418 มากกว่า 19 ข้อที่ 3 900 มากกว่า 79 ข้อที่ 4 979 น้อยกว่า 1,000 ข้อที่ 5 146 มากกว่า 54 ข้อที่ 6 70 น้อยกว่า 700 ข้อที่ 7 49 น้อยกว่า 310 ข้อที่ 8 999 มากกว่า 99 ถูกต้องไหมคะนักเรียน ถ้าทำถูกหมดทุกข้อแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้ว เรื่องการเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า เยี่ยมเลยค่ะนักเรียน มาต่อกันเลยค่ะนักเรียน การเปรียบเทียบจำนวนตอนที่ 2 นะคะ พัฒนาความรู้นะคะนักเรียน ดูตามรูปนะคะ ต้นกล้าสะสมสแตมป์ได้ 368 ดวง ขุนสะสมสแตมป์ได้ 612 ดวง ใครสะสมสแตมป์ได้มากกว่ากัน ทีนี้เรามาดูเกร็ดความรู้ก่อนค่ะนักเรียน สแตมป์หรือตราไปรษณียากรนะคะ เป็นหลักฐานการชำระค่าบริการไปรษณีย์มักเป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมเพื่อติดบนซองจดหมายนะคะ ในแถบสีเหลืองที่นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะ เรียกว่าสแตมป์นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการติดบนซองจดหมาย เวลาเราส่งจดหมายหากันนะคะนักเรียน มาดูต่อค่ะนักเรียน เปรียบเทียบระหว่าง 368 กับ 612 ให้นักเรียนพิจารณาเลขโดดในหลักร้อย 368 3 ในหลักร้อยมีค่า 300 612 6 ในหลักร้อยมีค่า 600 300 น้อยกว่า 600 ดังนั้น 368 น้อยกว่า 612 หรือ 612 มากกว่า 368 ค่ะนักเรียน ต่อนะคะ จำนวน 3 จำนวนเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักร้อย จำนวนที่มีค่าของเลขโดดในหลักร้อยมากกว่าจะมากกว่าค่ะนักเรียน มาดูเปรียบเทียบจำนวน ข้อที่ 1 685 กับ 558 เห็นไหมคะนักเรียน จำนวน 2จำนวนนี้มี 3 หลักเท่ากันคือหลักร้อย ให้นักเรียนเปรียบเทียบหลักร้อยก่อน 600 กับ 500 ใช่ไหมคะ 600 มากกว่า 500 ฉะนั้น 685 มากกว่า 558 ค่ะนักเรียน หรือ 558 น้อยกว่า 685 มาดูข้อที่ 2 237 กับ 379 3 หลักเท่ากัน 2 จำนวนนี้นะคะนักเรียน 237 ก็คือ 200 กับ 300 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็ 237 น้อยกว่า 379 หรือ 379 มากกว่า 237 ค่ะนักเรียน มาดูต่อค่ะหน้าที่ 30 นะคะ เปรียบเทียบระหว่าง 427 กับ 451 ให้นักเรียนพิจารณาเลขโดดในหลักร้อย 427 4 ในหลักร้อยมีค่า 400 451 4 ในหลักร้อยมีค่า 400 เท่ากันใช่ไหมคะ หลักร้อยเท่ากันนะคะ ถ้าหลักร้อยเท่ากัน ต่อไปให้นักเรียนมาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบต่อค่ะ 427 2 ในหลักสิบมีค่า 20 451 5 ในหลักสิบมีค่า 50 20 น้อยกว่า 50 ดังนั้น 427 น้อยกว่า 451 หรือ 451 มากกว่า 427 ค่ะนักเรียน ต่อเลยค่ะ จำนวน 3 หลักเท่ากัน และเลขโดดในหลักร้อยมีค่าเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบ จำนวนที่มีค่าของเลขโดดในหลักสิบมากกว่า จะมากกว่า ค่ะนักเรียน หลังจากที่ ฟังครูอธิบายเรื่องการเปรียบเทียบไปแล้วนะคะ ครูเล็กก็มีใบงานวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 30 นะคะ เปรียบเทียบจำนวน มีอยู่ 4 ข้อนะคะนักเรียน ข้อที่ 1 532 กับ 574 ข้อที่ 2 791 กับ 768 ข้อที่ 3 609 กับ 624 ข้อที่ 4 953 กับ 915 ลองทำดูนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนค่ะนักเรียน ครูเล็กก็มีตัวอย่างใบงานวิชาคณิตศาสตร์ที่ครูเล็กสั่งให้ทำหน้าที่ 30 ใช่ไหมคะนักเรียนนะคะ เปรียบเทียบจำนวน ข้อ 1 532 กับ 574 นักเรียนก็ตอบ 532 น้อยกว่า 574 หรือ 574 มากกว่า 532 ทำแบบนี้นะคะนักเรียน ให้ทำลงในสมุดค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ฟังครูเล็กอธิบายเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนตอนที่ 2 ไปแล้ว หวังว่านักเรียนคงมีความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะนักเรียน แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่หลงลืมค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ